กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้เมื่อยหนึ่ง มื้อนี้เฮาสิพาลงทงลงทาหาเห็ดหาหอนหาปูหาปลา
เฮ็ดหยังมื้อนี้
หากบหาเขียดหาเก็บผักหักหนอจักสิได้หยังกันที่เว้ามานี่
เอาเอาเอาดีๆดูมื้อนี้มาหยัง
โอ้ยว่าสิมาขุดจิหลอ
จีรอโอ
จิหลอ้
จีนายไทยเวียงเอิ้นจีนายหั่นตัว
เออจิหลอจิโปมจินายหั่นละ
อืม
ไปสิได้น้อยหรือได้หลายกลับไป
ไป
มาเลย โอ้ยเมื่อยหนึ่งเห็นนี่แหละครัวหนึ่งพี่น้อง ลักษณะครัวจิรอมันจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่
นี่แหละคือครัวจิรอ
อ๋อ
ถ้าเห็นลักษณะนี้
แบบนี้เคยเห็นอยู่แถวข้างเฮือนน่ะ
อืม
กุยขี้อะ
ครัวขี่มันก็จะบ่แม่นแบบนี้
ผมแบบแบบนี้บ่
เออถ้าเป็นลักษณะนี้จะแม่นครัวจิรอถ้าสิใหญ่กว่านี้เป็นก้อนพ่นขึ้นมาน่าจะแม่นครัวขี่แบบนี้
อืม ไปจีรอ
โอ้ยบ่บอกหลายขุดขุดขุด
เอาขุดเลยจ้ะ
ฮ่าฮ่า
จีรอเนี่ย
จีรอจีรอได้แล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันมันมันไป
อยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขุดจิรอมื้อนี้ จานสุริยอนกำลังขุดจิรออยู่เนาะ
มือได้บ่ได้ลงคลองก็ขึ้นโคกบ่ได้ขึ้นโคกก็ลงทง
ลงทง ขุดจิเลด
คือเลิกแต่ว่าหูนี่ปะ
โอ้จิรอนั่นบ่จักกัน งูขี้บ่จักอันเลิกแบบนี้
เลิกตายแท้
งูแม่งดุดขี้นะ
จุจีขี่อยู่จังเนาะ
ขี้ขี้มาลุ้นนำกันเนาะว่าตัวนี้สิใหญ่บ่พี่น้อง
นี่ดิ
โอ้คักไว้ตัวนี้ มันคือบ่เล่น
ไปแล้วแววนะแม่มันดีดไปแล้วไปแล้วไปแล้วขุดนะแม่ โอ้ยขุดเมื่อยบ่แห้งนี่สิบ่ได้มาไล่กันอยู่ เอา
ตอนนี้เราได้สามตัวแล้วเนาะได้จีร่อแล้วก็ได้เขียดนำ เอ๊ะยังนี่จาน
เช้าเมื่อย
เอาละได้จักตัวแล้วจีร่อ
ฮ้อนไร นี่ ได้กำหนึ่งเลยโอ้ยเหยียบไปแล้วเจ็บไปแล้วโอ้ย
ฮะ
โอ้ยขุดทั้งหยากอยู่นี่มันไล่ไปได้ไล่คุบกันเด้อ
ใช้มาเบิ่งด้วย
เบิ่งไกลบ่ได้เบิ่งไกลบ่ได้มันสิติดนี้
อ๋อ โอ้กูดบักโดดๆได้ซ้ำนี่
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ็ดได้ได้เฮาสิอยู่รอด ในป่าในดงในทงในทานี่มันมีน้ำกินได้นี่
ทุ่งอเมซอน
ทงอเมซอน จักว่าทงขี่กูบ่จัก เอาเห็นแต่ยอดไม้สิกินได้บ่นี่
เฮ็ด เอากินเบิ่ง
มันสิ บรรเทาความหิวน้ำได้อยู่บ่ลองเบิ่ง หลังจากเขาลงทงอเมซอนมาเขาก็ได้มาเจอทีมงานเดียวกัน
ใช่
มาลีอยู่แจ้นี่
โอ้เสือแดงนี่ไอ้น้อยทำมาวงดิดิ
อือ
โอ
จักเพิ่นมาตอนใดมาหอดพี่ยามหอดพี่ยามใดก็บ่บอกเฮา
้ เอาไป
บังเอิญเจอบังอ่อนมาเจอเพิ่น
ไปถามมันว่า มีน้ำกินบ่
ฮัลโหลมาลึกกึกกึยน้ำกินมีบ่
นี่แหละพี่น้องเลย
ไหน
โอ้ยข้างหลังคน
เออ
ไปได้มานบ่มานบ่
อาทิ
โอ้ยยังไม่ได้จากโตนะพี่น้องเด้อหาก็มาขุด มีแต่กระป๋องเนาะ อ่า
มันจับแป๊ก
เอาเอาทุกอย่างเนาะจิโร่
เอาทุกอย่าง
จิโร่ก็เอามะม่วงก็เอา
เอาทุกอย่างจุมือนี้อันใดก็เป็นเอา
เอาเบิดเนาะโอ
แมน้
เอาขุดต่อไปขุดต่อไป
เจ้าเจ้า
อ่าลีลาในการขุดเนาะลีลาในการขุดจิโร่ของสุริยอนเนาะ โอ้ยระวังจับหัวโปรตีนตัวเอง
บ่เห็นหอดหูพี่อยู่พี่
ระวังจับหัวโปรตีนโอ้กูอยากได้ไปขุดหน้าได้เก่งนี่นี่ ไปขุดชวนแล้วปลูกมักจะรีให้กูเลยเด้อ
ก๊อฟท้าแข่งกันมาไหมก๊อฟ
เห็นปะ
แน่ๆ
หลังจาก ขุดไปเกือบตายเนาะวันนี้คือผลลัพธ์
ผลลัพธ์ที่ได้
หลังจากลงทุ่งอเมซอนมาเนาะเขาก็มาเจอนี่ ไปได้ชื่อนี่คนเชื่อลายนี่
เฮลโล อาจิกอตอ อาจิกอตอนอ แล้วก็จ้า
เพราะยังจัด
ฮะ
เพราะน้องคนแอฟริกา
เออบอกว่าคน ป่าคนดงคนทงคนทางอะไรเนี่ย
คนตก
เอาแหละหูจิรอเสียอยู่พี่
วิธีการขุดเนาะโอ้ วิธีการขุดจิโร่
คันขุดธรรมดาธรรมดามันสิบ่เท่นะ
เออ ต้องขุดในนี่มันจังเท่เนาะ
เออ เอา มึงถ่ายใช่ไหมล่ะ แม่นบ่น้อเฮ้ย ขุดเป็นอยู่บ่
โอ้เหี้ยอะไร
โอ้ย
เห็นไหม
เห็นแล้ว
คือหายากเดือนหูมันนี่เว้ย
วัดหูอันอื่นน่ะนะคือเห็นดีแท้
หูยังล่ะ
หูจิโปม ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขุดจนสูงขาดยังบ่เห็นอยู่ตัวจิหลอน รุ่นรุ่นรุ่น จกจกตอนนี้เพิ่นกำลังจกหูเนาะเอ้ยได้แล้วภูมิใจในผลงานกันนาดเพิ่นว่าพี่น้องหลังจากเขาขุดได้ประมาณสำนี้
อืมเฮาขุดเจ้าหน้าที่เนาะ
อืมเฮากะสิเอาเมื่อเฮ็ดกินแรงเพราะว่าตอนนี้ก็ตะเวนค่อยค่ำลงแรงแล้วเด้พอแจวเลยเนาะเนื้อละบาทนี้ได้ก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มาขุดจิรอคลิปหน้าจักจะไปขุดหยังขุดคำหรือสิไปขุดหยังกะฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปหน้านี่น่าจะเป็นไปขุดแมงแมงดุดขี้เนาะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วไปไปฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปแล้วเนาะนี่คือวิธีวิธีสบานของเฮา
อืม
ใครอยากประหยัดงบในครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายก็ลงทงลงทาขึ้นโคกขึ้นป่าลงห้วยลงหนองหากินเองพี่น้องมันจังประหยัดค่าใช้จ่ายได้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ เนาะแม่นแม่นแม่น
อันนี้กะเฮานี่พอกินแรกแล้วสิบ่ได้ซื้อหยังใช้ตืมอันนี้คือสิไปขัวแจวขัวป่น
บ่ได้บ่ได้ชื่อหยังสิตื้อมีแต่เมื่อลักผักอยู่สวนเนาะ <laughs> ใช่
เออเมื่อลักพักแล้วก็สิซื้อซีนสันงัวน่ะมาใส่จักสามโล
เออ
เพื่อแจวใส่กันมันจังสิมีรสชาติ
เอาใจว่าบ่ได้ใช้ค่าใช้ค่าใช้จ่าย
เอาอยากให้มันแซ่บตืมเด้
เออแม่นแม่นแม่น
ผักก็เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าเฮาเห็นบ่หลักแล้ว
เออ
ฝากไว้น้ำพ่อแม่พี่น้องใครอยากกินแนวแซ่บต้องลงทุงหาขุดจิรอในยามนี้ถ้าว่าขึ้นโคกแม่จีนูนมื้อหน้าเฮาสิพาไปขุดเด้อพี่น้องเด้อก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อซ่องสุริยอนลูกสมปอยฝากติดตามกดไลค์กด
อ๋อ
Subscribe กดกระดิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อสุริยอนลูกสมปอยอ้าวขอบใจสำหรับขอบคลิปนี้ขอขอบใจหลายๆเด้อเอาเมื่อมานี่เมื่อครัวได้มานี่ได้
ไป
ไป
อ้าวที่ล่อเขาได้
อ่า
โอ้ยของเจ้าบ่
แม่นแหละ
เอาซะ
โอ้ยโอ้กูอายดิตายแม่จิโร่ตัวเอง